ครับก็กลับมากับตอนที่สามนะครับของ Unlog นะครับ บันทึกการเดินทางไป Unknown Asia ครั้งที่สองของผมนะครับก็วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับ ก็เป็นวันจัดแสดงงานวันแรกนะครับก็จะเป็นวันที่เปิดให้ คนทั่วไปเนี่ยนะครับซื้อ ซื้อซื้อตั๋วเข้ามาชมงานของศิลปินกันได้แล้วก็ พูดคุยกันได้ สอบถามอะไรกันได้ตามสะดวกเลยนะครับก็จะเป็นวันที่ คนก็ค่อนข้างเยอะกว่าเมื่อวานนะครับ ก็ผมก็มาแต่เช้านะครับมา อยู่ที่บูธแล้วก็พูดคุยกับ ผู้คนแล้วก็กับล่ามกับเพื่อนที่มาออกบูธข้างๆหรือว่าศิลปินในงานที่เรา สนใจในผลงานของเขานะครับ แต่วันนี้ก็ พอถึงสักช่วงบ่ายๆนะครับบ่ายๆแก่ๆก็ ก็เลยต้องแวบออกไปข้างนอกก่อนนะเพราะว่ามีโปรแกรมหนึ่งนะครับก็คือ อยากไปดูนิทรรศการนะครับของคินนุคุแมนนะครับที่จัดที่โอซาก้า ตอนนั้นพอดีนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นนิทรรศการที่เป็น ของแอนิเมชันนะครับ คินนุคุแมนนะครับแต่งานก็ตามก็ก็ต้องไปนะครับถ้าจังหวะได้ขนาดนี้ก็เป็นหนึ่งในการ์ตูนเรื่องเรื่องโปรดเรื่องหนึ่งของผมนะครับก็เดินทางไปที่ ตึก อาบิโนห้าร้อย ห้าร้อยหรือ ห้าพัน จำไม่ได้นะแต่ว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดของโอซาก้านะครับแล้วก็จริงๆก็เป็นตึกที่มีชื่อเสียงนะครับ แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมาเลยก็ถือโอกาสมาที่ตึกนี้ไปด้วยนะครับ พอเข้าไปที่ตึกนี่ก็โอ้โหจริงๆก็ ข้างล่างก็จะเหมือนเป็นห้างนะครับที่มีหลายส่วนมากเลย นะตัวตึกเนี่ยเหมือนแบ่งเป็นสามระดับนะครับ เดินแล้วก็งงพอสมควรเพราะว่ามาครั้งแรกนะครับแต่ก็พยายามขึ้นไปให้ถึงให้ได้เพราะเขาบอกว่านิทรรศการเนี่ยอยู่ที่ชั้นยี่สิบสี่ นะครับซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของมหาวิทยาลัยศิลปะโอซาก้าด้วยนะครับเหมือนเป็นวิทยาเขตนะครับเขาเรียก สกายคอลเลจประมาณนี้นะครับเหมือนเป็น วิทยาเขตแห่งท้องฟ้าอะไรประมาณนี้เลยนะครับเพราะเพราะว่าอยู่ที่บนตึกที่ ชั้นที่สูงมากชั้นที่ยี่สิบสี่ก็กว่าจะหาทางเจอก็ ก็ไปผ่านนิทรรศการหนึ่งก่อนนะครับเป็นนิทรรศการภาพประกอบ เด็กนะของศิลปินคนหนึ่งซึ่งจริงๆผมเคยเห็นงานเข้ามาก่อนเพราะว่าได้ดูผลงานจาก หนังสือนิทานนะครับของของลูกผมที่ตอนตอนนั้นแฟนผมก็ซื้อมาให้ลูกอ่านแล้วก็เป็น เป็นภาพประกอบที่น่าสนใจมากนะครับก็เลยจำผลงานได้แล้วพอมาดูนิทรรศการนี้ก็อ๋อคนนี้นี่เอง นะครับก็ ดีนะครับก็เดินดูรอบหนึ่งแล้วก็เดินขึ้นไปหานิทรรศการของคินนิคุแมนจงเจอนะครับที่ชั้นยี่สิบสี่ของตึกอาบิโน ครับก็อันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งของเทศกาลที่ถ่ายรูปได้นะครับจริงๆก็เกือบจะทุกส่วนนะครับถ่ายรูปได้มีแค่บางจุดที่เขาจะห้ามถ่ายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นกึ่งเทศกาลที่ อย่างตัวนี้ครับสองรูปนี้มันเป็นที่เอาไว้ให้ถ่ายรูปได้ ก็คือเราสามารถขึ้นไปทำท่ากับตัว ตัวโมเดลได้เลยนะครับแต่ว่าก็เห็น เห็นมีแต่เด็กๆนะครับที่ที่ขึ้นไปทำเพราะผมไม่แน่ใจว่าอย่างของตัว Kinnikuman เนี่ยเหมือนออกแบบมาให้ขึ้นไป ขี่อยู่ตรงหลังได้เลยนะครับจากท่าท่าในการ์ตูนนะแต่ไม่แน่ใจว่าโอ้โหมันรับน้ำหนักไหวหรือเปล่านะครับ ก็ผมก็เห็นมีมีเด็กขึ้นไปถ่ายคู่แต่ก็ไม่ได้ปีนขึ้นไป นะครับตัวตัวทางขวานี่น่าจะง่ายหน่อยนะครับแต่ลักษณะนิทรรศการก็จะเป็นลักษณะนี้มากกว่าคือจริงๆผมชอบดูนิทรรศการ ที่มันเป็น ตัว ตัวตัว manga มากกว่านะครับ คือถ้าเจอนิทรรศการที่เป็นต้นแบบการ์ตูนเนี่ยผมชอบเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเน้นไปที่แอนิเมชันแต่ว่าก็มีอะไรให้ดูน่าสนใจพอสมควรนะครับมีพวกของที่ระลึกนะครับจากแอนิเมชันจากอะไรพวกนี้นะครับ จุดจริงๆจุดที่ถ่ายไม่ได้จุดเดียวก็จะเป็นเหมือนเป็น storyboard นะครับกับงาน งานออกแบบ งานสเก็ตอะไรเงี้ยนะครับก็จะอยู่ในตู้กระจกแล้วก็ห้ามถ่ายรูปแต่ที่เหลือเนี่ยก็จะถ่ายได้นะครับ ครับอย่างส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่แสดงเหมือนเป็น อุปกรณ์จำลองในเรื่องนะครับ หลักๆก็จะเป็นหน้ากากนะครับของตัวละครในเรื่อง นะครับก็จริงๆดู ดูดีมากเลยครับแล้วก็เขาให้ถ่ายรูปด้วย นะครับเพราะว่าทำออกมาแบบเนียบเลยของ หน้ากากของแต่ละตัวในเรื่องนะครับแล้วก็จะมีอีก หลายชิ้นในโซนนี้นะผมก็พยายามถ่ายกลับมาทุกชิ้น นะครับ ครับเอาเข้าจริงนิทรรศการนี้ก็ เดินแป๊บเดียวก็ก็ครบแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนเป็นนิทรรศการ เล็กๆเองของ คือเหมือนเป็นคณะศิลปะของมหาวิทยาลัยศิลปะโอซาก้านี่แหละนะครับเขาเป็นเป็นคนจัดขึ้นเพราะว่าตอนผมขึ้นไปดูนี่ก็ ไม่รู้ว่ามันอยู่ชั้นสูงหายากหรือยังไงก็ก็มีคนเดินดูอยู่ นิดเดียวเองนะครับเทียบกับนิทรรศการภาพประกอบเด็กข้างล่างนะครับแต่ก็อย่างไรก็ตามก็ผมแค่เจอตู้ที่มี ของจำลองจากแอนิเมชันเรื่องนี้หรือการ์ตูนเรื่องนี้ผมก็ ก็พอใจมากเลยนะครับเพราะว่าก็ได้รำลึกความหลังแล้วก็จริงๆพวกโมเดลกับ พวกอุปกรณ์พวกนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำขายหรือว่าทำในอันไหนหรือมันเป็น product จากอะไรนะครับไม่ได้หาข้อมูลแต่ก็ออกมาแล้วแบบโอ้ดูดูเนี้ยบ หลายๆจุดเลยนะครับ โอ้แล้วก็ตู้เนี่ยครับที่แบบเขาจัดแสดงตัว ตุ๊กตุนยางนะครับของเรื่องคินนิคุแมนเนี่ยเอาไว้เต็มตู้เลยนะครับน่าจะครบคอลเลกชันของของซีรีส์นี้เลยแหละนะครับแต่เข้าใจว่านี่คือสินค้าทำใหม่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ตามตู้ขายกระจับปองก็จะมี สินค้าชุดนี้แหละนะครับ วางขายอยู่ นะแต่ว่าดั้งเดิมเนี่ยเป็นสิน สินค้าที่ออกมาตั้งแต่สมัยคินนิคุแมนเริ่มดังนะครับ คิดว่าอาจจะออกมาพร้อมแอนิเมชันนี่แหละเพราะว่าตอน เด็กๆเนี่ยผมเคยได้ของเล่นชุดนี้มาอยู่หลายตัวนะครับทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับตอนนั้นก็มีทั้งซื้อเองบ้างหรือว่า แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยชุดใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นเพื่อนให้มานะครับแล้วก็จำได้ว่าโอ้โหประทับใจมากเพราะว่า มันก็พอจะเอามาดัดท่าดัดอะไรได้ นะเพราะมันเป็นยางแล้วก็ เป็นยางสีนี้แหละนะครับเป็นสีเดียวก็คือเป็นสีสีครีมนี่แหละนะครับ พอมาเห็นอีกทีก็โอ้โหรำลึกความหลังมากๆนะเพราะหลายตัวเนี่ยเราเคยมีเลยแหละเราเคยบิดเล่นเราเคยจับเล่นเลยนะครับพอรวบรวมไว้ในตู้แบบนี้ก็โอ้โห แบบ <laughs> ยืนยืนซึมเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ตู้โชว์ figure นะครับก่อนจะ จบนิทรรศการนะครับ จริงๆก็ก่อนจะไปจุด ขายขายสินค้าแหละนะครับแต่ว่า figure ชุดนี้ก็น่าจะเป็น figure แบบคุณภาพสูงนะครับน่าจะมีวางขายไปแล้วหรือว่าต้องสั่งซื้อยังไงไม่แน่ใจแต่ว่าตรงจุดที่เป็นของที่ระลึกก็ไม่ได้มีสินค้าพวกนี้จำหน่ายนะครับแต่ว่า ผมก็เพิ่งได้เห็น ชุดนี้แหละนะครับก็ดูแล้วโอ้โหคุณภาพเนี้ยบมากแล้วก็ ปั้นออกมาได้เท่มากเลยนะครับคือจริงๆการ์ตูนคินนิคุแมนนี่ก็เป็นเรื่องแปลกนะถ้าดูแค่ดีไซน์เนี่ยมันจะดูแบบ ไม่ค่อยเข้ากันหรือบางตัวก็จะดูแบบตลกหรืออาจจะดูติงต้องไปเลยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าพอได้อ่านการ์ตูนอ่ะโหทุกตัวมันจะ มีเรื่องราวของมันแล้วก็เท่มากหรือว่าน่าจดจำนะครับแม้แม้ว่าจะเป็นตัวร้ายหรือว่าออกมาแค่แบบ ไม่กี่เล่มไม่กี่ตอนก็ตามนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ยังจดจำมันได้นะครับถึงถึงความเท่ของแต่ละตัว ครับนี่ก็จะเป็น ทิวทัศน์จากชั้น อันนี้น่าจะเป็นชั้นยี่สิบนะครับ ของตึกอาบิโน่นะครับก่อนจะขึ้นไปดูนิทรรศการนะครับก็จะมีโซนที่สามารถให้มาชมวิวถ่ายรูปได้ สำหรับตอนที่สามก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ารูปถ่ายหรือว่าวิดีโอก็ถ่ายมาสำหรับวันนี้ก็หมดแค่นี้นะเพราะว่าหลังจากนี้ก็กลับไปอยู่ที่ งานแสดงนะครับแล้วก็กลับเข้าที่พักพักผ่อนเพราะว่าปวดขามากนะครับจริงๆก็ปวดขา ทุกครั้งทุกวันที่มาญี่ปุ่นอยู่แล้วนะเพราะว่าก็จะเดินจนเดินไม่ไหวหรือไม่มีอะไรจะเดินแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จริงๆแล้วก็ได้ดูนิทรรศการสองนิทรรศการนะครับแล้วก็กลับไปดูนิทรรศการตัวเองนะครับก็ถือเป็นวันที่ที่ฟินมากๆอีกวันหนึ่งนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ